คุยกับใคร ไอ้พล มึงออกไปจากชีวิตกูกับพิมพ์ได้ยังวะฮะมึงจะไปตายที่ไหนก็ไปเลยไป
พี่ทำไมทำแบบเนี้ยทำไมไม่มีมารยาทอ่ะ
ไม่มีมารยาทพิมพ์เมื่อกี้พี่นั่งคุกเข่าขอพิมพ์แต่งงานต่อหน้าทุกคนแล้วพอพี่เงยหน้าขึ้นมาเป็นหน้าป้าขัดห้องน้ำพิมพ์ คิดว่าพี่รู้สึกไง ฮะพี่ดูเป็นไอ้โง่ต่อหน้าเพื่อนพี่ทุกคน แล้วพี่มาทำอะไรคุยกับไอ้พลไอ้พลเนี่ยนะ พิมพ์ต้องถามตัวเองแล้วแหละว่าพิมพ์กำลังทำอะไรอยู่
ก็พี่ไม่รู้จักใครในงานเลยนะคะพี่อึดอัดอะ
นั่นมันเพื่อนพี่ทั้งนั้นพิมพ์ พี่แค่อยากให้ทุกคนรู้ถึงการตัดสินใจครั้งนี้ของพี่มันผิดนะเหรอฮะ พิมพ์ไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพี่ใช่ไหม
พิมขอโทษแล้วกันนะคะ ที่พิมไม่รู้ว่าพี่จะเซอร์ไพรส์พิมพ์เวอร์วังขนาดเนี้ย
พี่แค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าพี่มีความสุขเรื่องงานพี่มีความสุขเรื่องเราแค่นั้นพิมพ์
พิมเหนื่อยแล้วพี่วิน พิมกลับบ้านก่อนนะ
พิมพ์